สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริค่ะ รักแล้วรอหน่อย รอที่ 8 ความลับ part เพลิงฟ้า วันนี้วันเสาร์แต่ผมยังต้องเข้ามออยู่ดี เพื่อที่จะทำงานเอาวันหยุดของผมคืนมา ผมนอนหนุนตักชินา ยกขาพาดกับกำแพงห้อง นอนมันกับพื้นนี่แหละ ง่วงมากครับ เมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็เกือบเช้า เพราะมัวแต่วาดแบบ หลับได้ไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องตื่น เพราะสายด่วนจากรถที่เรียกมาทำงานอย่างไม่ได้นัดล่วงหน้า โคตรเซ็ง ชินาก็สภาพไม่ต่างกัน แต่ละคนเวลามีงานนี่ซอมบี้ดูเด็กน้อยไปเลย ตอนนี้โรสกับกวางไปซื้อของกินมาตุนไว้ ผมที่ทั้งง่วงและขี้เกียจเลยแค่ฝากเงินกับ list ของที่อยากได้ไป ปึก ขาผมกระแทกเข้ากับขอบโต๊ะดราฟใกล้ๆ เพราะโดนเตะเจ็บฝัดเหมือนจะขูดกับขอบโต๊ะก่อนจะตกลงพื้นด้วยแฮะ ผมไม่ได้ลืมตามองว่าใครทำร้ายร่างกายผม เพราะไม่อยากจะหงุดหงิดมากไปกว่าเดิม นิสัยเสียๆของผมที่แก้ไม่หายคือค่อนข้างหงุดหงิดและรำคาญง่ายมากๆ ผมกระชับแจ็คเก็ตขึ้นปิดหน้าแล้วพยายามข่มอารมณ์ แต่คนจะกวนต่อ ให้แสดงออกว่ารำคาญยังไงมันก็กวนอยู่ดี จนสุดท้ายเมื่อความอดทนหมดลง ผมกระชากแจ็คเก็ตออกแล้วมองคนที่ยืนกอดอกเตะขาของผมเล่นอย่างไม่สบอารมณ์ สนุกมากไหมล่ะนั่น ไอ้เอี้ยพี่เหนือ ตื่นดิ ห้องสตูไม่ใช่ห้องนอนนะเว้ย คนอื่นเขาก็นอนกันเยอะแยะมาวุ่นวายอะไรกับผมวะ ไปไกลๆ ไล่เหรอหืไอพี่เหนือนั่งยองๆเอาขวดนมเย็นๆมาแนบแก้มผม หยดน้ำที่เกาะพราวข้างขวด สัมผัสกับผิวหน้ายิ่งทำให้ผมหงุดหงิด มันเหนอะหนะน่ารำคาญ ถ้าเป็นเวลาปกติผมอาจจะเล่นด้วย แต่ไม่ใช่กับตอนนี้ว่ะ ผมชักสีหน้ามองไอ้พี่เหนือ พี่เหนืออย่าเพิ่งกวนมัน ชินามันพูดแล้วดึงขวดนมที่แนบแก้มผมออก ผมใช้หลังมือปาดหยดน้ำออกแล้วสะบัดมือเบาๆก่อนจะหลับตาลงอีกครั้ง หงุดหงิดอะไรของมันวะ หงุดหงิดพี่นั่นแหละ ก็รู้ๆกันอยู่ว่ากวนมันตอนนอนแล้วจะเป็นยังไง พูดกันเหมือนผมไม่ได้อยู่ด้วยเลย ไอ้พวกนี้นี่ ถ้าเป็นพี่เจ้าคงไม่เป็นงี้สินะ ผมเค้นเสียงน้อยไปสิ ผมเคยถีบไอ้เจ้าจนหงายมาแล้ว ใครใช้ให้มากวนผมเวลานอนละวะ แล้ววันนั้นผมก็หงุดหงิดไปทั้งวัน ผมไม่ได้สนใจพี่เหนือกับชินาที่คุยกันแล้ว พยายามจะนอนอีกรอบ เพลิงฟ้า เฮ้ย ผมปรือตาขึ้นเพราะเสียงเรียกแสบหูของไอ้กวาง ยกมือบีบขมับตัวเองเบาๆ ก่อนจะลุกขึ้นนั่ง มึนชะมัด ผมแย่งขวดน้ำในมือกวางมาดื่มอย่างกระหาย ขากูชาหมด ผมทำหน้ามึนใส่ชินาที่ทุบขาตัวเองตุบๆ ตื่นนอนใหม่นี่ไม่พร้อมจริงๆ รวนมาก อันนี้แดกไป เห็นมึงนอนเลยยังไม่ปลุก ผมงับแซนด์วิชที่กวางส่งมาให้ไปคำใหญ่ แล้วเอามาถือเอง เคี้ยวไปตาก็จะปิดชีวิต แล้วปลุกไหมวะ เสียงผมยังแหบอยู่เลย ตาก็ลืมไม่ค่อยจะขึ้น หยิบให้หน่อย ผมชี้นิ้วไปที่กระเป๋าของตัวเอง บอกกับใจโรสเบาๆ แล้วรับมา ค้นหาขวดสเปรย์น้ำแร่ แล้วเอามาฉีดหน้าเพื่อความสดชื่นเหรอวะ เดี๋ยวกระเพาะมึงกำเริบแล้วเป็นภาระพวกกูไง ผมเบะปากฉีดสเปรย์ใส่หน้าไอ้กวางให้มันโวยวายเล่นสนุก <laughs> เพลิงฟ้าขาเป็นอะไรน่ะ อ๋อ ก้มมองขาตัวเอง มีริ้วแดงๆอยู่ชัดมาก คงเพราะผมขาวด้วยมั้ง และมีเลือดแห้งกำลังติดนิดหน่อย สงสัยได้มันมาเพราะไอพี่เหนือเตะขาผมกระแทกโต๊ะดราฟ แน่ๆเลยไอพี่เวร ผมลูบรอยแดงบนขาเบาๆ แล้วดึงหนังที่ถลอกออกพอได้ซีดปากเล่น โดนไอ้ชินตบกระโหลกพร้อมกับบอกว่าโรคจิต จุดนี้เพลิงฟ้าไม่สนน่ะ ผมดึงดึงลูบลูบขาตัวเองอยู่อย่างนั้น ก่อนจะนึกได้ว่ามีแซมบักตลับเล็กอยู่ในกระเป๋ามาทาทาถูถูที่แผลถลอกและริ้วแดงๆ สึกใส่ขาสั้นมาแล้วเป็นไงล่ะ แม่งโดนเต็มๆ อย่าให้เจอนะไอพี่เหนือ พ่อจะถีบให้หงาย เจ็บไหมอ่ะ แผลแค่นี้เอง คนแมนเขาไม่รู้สึกอะไรหรอก ตัดภาพไปตอนที่ซีดปาก ตอนแตะแผลโรสพยักหน้าหงึกงึกรับคำผม แล้วพวกมันก็เลิกสนใจผม ไปสนใจงานตรงหน้าแทน ผมรีบกินแซนด์วิชให้หมดเพื่อที่จะไปช่วยงาน เมื่อท้องอิ่มก็เริ่มทำงานอย่างจริงจัง เหลือเวลาอีก2 สัปดาห์ก็ถึงกำหนดส่งแล้ว ผมเลยอยากแค่นอนมองนิ่งๆ แล้วงานก็ก่อตัวเป็นรูปร่างขึ้นมาเองจริงๆ จินตนาการของคนขี้เกียจมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ 3 สัปดาห์ผ่านไป งานกลุ่มส่งไปแล้ว และผ่านไปได้ด้วยดี แต่ไม่ใช่งานผมได้ดีนะโว้ย แต่เป็นเวรกรรมของผมจริงๆ เพราะอาจารย์สั่งงานเดี่ยวมาแล้ว แม่งเอ้ยจะบ้า ขอพักไม่ได้หรือไงวะ วะ ผมนอนมองดินสอที่หมุนเล่นในมือด้วยสายตาว่างเปล่า และเบื่อหน่าย แล้วถอนหายใจออกมายาวเหยียด ว่างเปล่ากว่าแบบงานก็สมองผมนี่แหละครับ งานไม่ทำแต่เสือกวาดการ์ตูนเล่นดีจริงๆ น่าเบื่อ วันนี้ผมไม่ได้เข้ามอ เพราะไม่อยากเข้า รู้สึกเบื่อตั้งแต่ลืมตาตื่น ผมวางดินสอกับโต๊ะกลางหน้าโซฟาแล้วลุกขึ้น ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องนอนและเปลี่ยนชุด ออกไปข้างนอกหน่อยน่าจะหายเบื่อได้ง่าย แล้วตอนนี้เจ้าชีวันมันจะทำอะไรอยู่ ถ้าผมโทรไปจะกวนมันหรือเปล่า เอาวะ สักหน่อยแล้วกัน ความคิดถึงชนะทุกอย่างครับ ว่า อ้าว เฮ้ย รับด้วยว่ะ ผมคิดว่ามันจะไม่รับเสียอีก กวนไหม ไม่นะ มีอะไร ทำเสียงเหมือนกระรอกเหงา กระรอกเหงานี่มันเป็นยังไง ไม่ได้เหงาโว้ยกูเบื่อ เบื่อ อ้อ โทรมาแก้เบื่อว่างั้น เปล่า คิดถึง <laughs> อ่อยพี่เหรอน้อง แม่งโคตรเกลียดมันเลย ทำนองนั้น แม่งโคตรเบื่อเลยอ่ะ ไม่ไปหาเพื่อนวะ เฮ้อ ไม่อ่ะ เดี๋ยวไปพานใส่พวกมัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนิสัยเสียๆของผมครับ พยายามแก้แล้วนะ แต่ไม่หาย อันนี้เป็นโดยสันดาน เจ้าคะ มาช่วยแป้งดูตรงนี้หน่อยสิ ผมหน้าตึงทันทีที่ได้ยินเสียงรอดเข้ามา ฝัด อยู่ด้วยกันเหรอวะ ดื้อ แค่นี้นะ ดื้อ ผมชิงวางสายก่อนแล้วโยนโทรศัพท์ไปที่เตียง พอมันสั่นคลืดก็รีบพุ่งตัวไปดูทันที แม่ง ไมเจ มาทำงาน ผมกดยิ้มแล้วส่งกลับไปด้วยสติกเกอร์แบมือเบ้ปาก ออกจากแอปไลน์แล้วแตะปลายนิ้วกับไอคอนสีฟ้า เบื่อ คำเดียวสั้นๆ แต่ได้ใจความไม่นานคนกดไลค์ก็พรึบพร้อมกับคอมเมนต์ที่ไหลเข้ามา กวาง เชี่ยเพลิงฟ้า ไม่เข้ามอ ไม่บอกกู เพลิงฟ้า โทษโทษ พอดีขี้เกียจกระทันหัน กวาง อีโมติคอนโกรธ ชินา มึงอยู่ไหน เพลิงฟ้า ห้อง พร้อมกับแนบรูปเซลฟี่บนเตียงเสื้อคอกว้างทำให้เห็นลาดไหล่ขาว ชิคชิค แท็กชื่อเจ้าชีวันพร้อมกับอีโมติคอนแสยะยิ้มใต้ reply รูปที่เพลิงฟ้าตอบชินา เจ้าชีวัน แรด สาด ไอ้พี่ชิก ไอ้เอี้ย ผมดีดดิ้นตีอกชกลมขยำหมอนผ้าห่มอย่างเอาเป็นเอาตาย ไอ้เอี้ยพี่ชิก ลบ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 เลย ไอ้เจ้าก็ยังจะมาตอบวะ ผมลบโพสต์ทิ้ง ก่อนจะโพสต์ status อันใหม่ ผมออกจากแอปนั้นก็เข้าไปในอินสตาแกรมกดหัวใจให้พี่จอมที่เพิ่งอัปโหลดรูปจริงใจไป ผมกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไอจีของพี่สาวไอ้เจ้า ส่องดูรูปจันเจ้ากับจริงใจให้หายคิดถึง ตั้งแต่ที่เจอกันที่ร้านเค้กวันนั้น ผมก็ขอร้องแกบังคับ ให้ไอ้เจ้าบอกลูกหมูสองตัวมาเล่นด้วยกันบ่อยๆ แล้วผมเพิ่งเจอกับสองหมูไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี่เอง คิดถึง คิดถึงแก้มยุยๆกับพุงกลมๆจะแย่แล้ว ไอ้เจ้ามันบอกว่าหลานมันติดผมจนลืมน้าแท้ๆ โทรมาหาก็ถามหาแต่ฟ้าฟ้าฟ้า ผมก็ได้แต่หัวเราะร่วน ก็นะ คนมันดีเด็กก็เลยติดเป็นธรรมดา ไม่ใช่แค่ลูกหมูหรอกครับที่ติดผม ผมก็ติดลูกหมูเหมือนกัน อยากเจออีกอะ เว่นเหวอกันแค่นั้นแหละ ไปข้างนอกกันครับ ณศูนย์การค้าใจกลางเมือง ผมเดินโง่ๆอยู่ในห้างนี้ประมาณ 20 นาทีได้แล้วครับ ผมยกข้อมือดูเวลาตอนนี้บ่ายโมงเกือบจะบ่ายสองแล้ว ดูหนังดีปะวะ ไปดูหนังนั่นแหละ เมื่อตัดสินใจได้ ผมก็เดินไปชั้นโรงหนังทันทีเลยครับ รออะไรล่ะ ก็มาคนเดียวนี่ พอถึงชั้นโรงหนัง ผมก็เดินริ้วๆไปที่ตู้ซื้อบัตร ยืนดูโปรแกรมหนังสักพัก แล้วกดเลือก จ่ายเงินเสร็จ ตอนนี้หนังมันเริ่มฉายไปแล้ว ตัวอย่างหนังยังไม่จบหรอก แต่รีบหน่อยดีกว่า ในการดูหนังที่ขาดไม่ได้ก็คือป๊อปคอร์นได้ครบแล้วก็เข้าโรงหนังกันเลยครับ ผมเข้ามาตอนที่เพลงสรรเสริญจบพอดี ทิ้งตัวนั่งลงที่นั่งที่เลือกไว้ และเป็นจังหวะที่ใครบางคนข้างผมพอดี ผมหยิบป๊อปคอร์นเข้าปากสลับกระดูดน้ำอัดลมในแก้ว ชักจะปวดฉี่ขึ้นมาแล้ว หนังดำเนินมาถึงครึ่งเรื่องแล้วครับ ถ้าออกไปตอนนี้อาจจะพลาดตอนสำคัญได้ ผมขยับตัวหยุกหยิก แล้วในตอนนั้นเองที่ศอกของผมไปชนกับแขนคนข้างๆพอดี ขออ้าว ผมจะเอ่ยขอโทษ แต่พอเห็นว่าเป็นใครก็ร้องอ้าวออกมาแทน คนข้างๆยักคิ้วและยิ้มกวนตีนมาให้ ก่อนจะยกนิ้วชี้จุปากแล้วชี้ไปที่จอ ดูหนังไปดิ พี่เหนือพูดเบาๆผมเลยเลิกสนใจพี่มัน แล้วไปสนภาพยนตร์ที่กำลังฉายอยู่แทน ได้แต่เก็บความสงสัยที่ว่าพี่เหนือมาได้ยังไงเอาไว้ หนังจบค่อยถามก็ได้ ฟัดฟัดฟัดไม่ไหวแล้ว ผมย่ำเท้าไปมาอย่างร้อนรน ห้องน้ำคนเยอะมาก ผมว่าลงไปข้างล่างน่าจะดีกว่า เหมือนพี่เหนือจะรู้ใจ ถึงได้ลากข้อมือผมลงบันไดเลื่อนไป พอถึงห้องน้ำผมก็วิ่งพรวดไปทันที โชคดีที่มีห้องว่าง ผมไม่ค่อยชอบยืนฉี่ที่โถสักเท่าไหร่ มันจักกะจี้อะครับ พอได้ปลดปล่อยแล้วฟินชะมัดโล่งเลย ผมออกมาล้างมือหลังจากทำธุระเสร็จ ออกมาจากห้องน้ำก็เจอพี่เหนือยืนเล่นโทรศัพท์อยู่ นึกว่ากลับไปแล้วซะอีก พี่มาทำอะไรวะ ผมเปิดประเด็น เดินเล่น เหรอ ไม่เข้ามอ ถ้าเข้ามึงจะเห็นกูยืนอยู่นี่ไหม ผมเบ้ปากใส่ มึงจะไปไหนต่อ ไม่รู้สิ พี่ล่ะ หาอะไรกินมั้ง ไปกับกูมะ เลี้ยงปะล่ะ ผมเอนตัวไปกระแทกตัวพี่เหนือ 2-3 ที ข้าวเที่ยงที่กินไปคงย่อยหมดแล้ว ฉุย อยากกินอะไรล่ะ ผมยิ้มกว้างทันทีที่ได้ยินอย่างนั้น พูดแบบนี้แสดงว่าตกลง แต่ยังไม่ทันที่จะได้ตอบสายตาผมก็ไปเห็นใครบางคนที่คุ้นเคยเข้าเสียก่อน เดี๋ยวมานะ เฮ้ย ไปไหนวะ ผมไม่ได้ตอบพี่เหนือเพราะกำลังเพ่งไปยังบุคคลต้องสงสัยคนนั้น เฮ้ย มือขาวแตะไหล่กว้าง เจ้าของไหล่สะดุ้งนิดหน่อยก่อนจะหันมา พอเห็นว่าเป็นใครมันก็ดีดหน้าผากผมแปะ เด็กเอี้ย มาทำอะไรวะ ผมถามสายตาก็กวาดมองคนที่มากับมัน พี่แป้งยืนอยู่ข้างไอ้เจ้า นอกจากพี่แป้งแล้วยังมีเพื่อนของพี่แกด้วย แล้วก็พี่ขลุ่ย พี่ชิก ผมไหวไหล่ ปล่อยมือจากเจ้าชีวัน แล้วยกมือไหว้พี่มันทุกคน ก็ผมอายุน้อยกว่านี่หว่า แต่อย่างน้อยไอ้เจ้าก็ไม่ได้อยู่กับพี่แป้งกันสองคนละวะ ห้างนี่ของมึงเหรอ ผมแยกเขี้ยวใส่ไอ้เจ้ากวนตีนมากไหม ไม่รอกูเลยไอ้เวร โทษที ผมบอกพี่เหนืออย่างไม่ค่อยมีสำนึกเท่าไหร่ พอพี่เหนือก้าวเข้ามาตอนนี้เลยกลายเป็นว่าผมโดนไอ้เจ้ากับพี่เหนือประกบอยู่ มาด้วยกัน ผมถอยหลังออกจากตรงกลางนั้น ก่อนจะมองหน้าพี่ขลุ่ยที่เป็นคนถาม แล้วทำไมต้องมามองหน้ากูกันทุกคนเลยวะครับ บังเอิญเจอกันไปละ ผมบอกพวกพี่มันแล้วจับแขนพี่เหนือไว้หลังจากลากไป แต่เสียงหวานเลี่ยนของพี่แป้งก็ดังมาสกัดขาผมไว้ซะก่อน น้องเพลิงฟ้าไม่ไปหาอะไรกินด้วยกันเหรอจ๊ะ รอยยิ้มหวานเคลือบยาพิษ โอเค มันก็แค่ยิ้มธรรมดา แต่เพราะอคติที่มีทำให้ผมมองแบบนั้น ใครจะไปมองในแง่ดีได้วะ ก็เขาชอบไอ้เจ้าของผมนี่ เห็นว่าพี่แป้งชวนนะเนี่ย ผมไปด้วยก็ได้ครับ ผมเอียงคอนิดหน่อยอย่างมีจริตแล้วยิ้มหวานตอบ พี่แป้งชักสีหน้านิดหน่อยก่อนจะยิ้มเหมือนเดิม แต่เพื่อนพี่แกชักสีหน้ากันวอดวายมาก คิดว่าผมจะปฏิเสธละสิ ฮะ ณ ร้านอาหารญี่ปุ่นสักร้านในห้าง เห็นประเภทร้านอาหารแล้วเพลิงฟ้าอยากจะกลับหันหลังไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งริมถนน แต่ไม่ทันแล้วเมื่อก้าวเข้ามาในร้านแล้วนี่ นั่งเรียบร้อยแล้วนี่ ฮะ เนื่องจากมีกันถึง8คนจึงได้โต๊ะนั่งใหญ่ที่เป็นโซฟาทรงตัวยู เริ่มจากคนแรกคือพี่คุย ถัดมาคือสองสาวเพื่อนพี่แป้ง พี่แป้ง เจ้า ผม พี่เหนือ แล้วก็พี่ชิกตามลำดับ สาวๆสั่งอาหารกันแต่ละอย่างผมถึงกับเบ้หน้า ปลาดิบแม่งมาทั้งบ่อ โคตรไม่ใช่สไตล์คนแมนอย่างผมเลย ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกชูชิ แม่เงยกลับไปต้มบะหมี่กินที่บ้านได้ปะเนี่ย ไม่สั่งเหรอวะ พี่เหนือใช้ศอกสะกิดแขนผม ผมพยักหน้าตอบแบบส่งๆ แล้วยกมือลูบหน้าตัวเอง ก่อนจะยื่นหน้าเข้าไปสุมหัวดูเมนูกับพี่เหนือ เปิดผ่านเหล่าซูชิ ซาชิมิ ห่าเหวอะไรทั้งหลายไปอย่างรวดเร็ว อูด้ง ราเมง โซบะ อะไรนี่ก็ผ่านไปให้หมด มีอะไรที่ผมกินได้บ้างเนี่ย ข้าวหมูทอดแกงกะหรี่เอาระดับ3พอ ผมบอกแค่นั้นแล้วเอนตัวพิงพนักอย่างเหนื่อยใจและเบื่อหน่าย ชูชีร้านนี้อร่อยมากนะคะ พี่สั่งให้ไหม พี่แป้งถามพร้อมยิ้มหวานอีกละ ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ ทาโกยากิ คนพูดหันมาเลิกคิ้วใส่เหมือนจะถามว่ามึงจะแดกอันนี้ไหม หน้าคนถาม มันบอกแบบนั้นนะครับ เหมือนจะเข้ามาบีบคอผมเลย เอ๊ะ ที่ทำหน้าโหดอย่างนี้เพราะผมปฏิเสธพี่แป้งไปหรือเปล่า เลยไม่พอใจแทนกัน เอา เป็นอันเรียบร้อย ผมหยิบเอาโทรศัพท์ออกมาอย่างไม่รู้จะทำอะไร อึดอัดชิบหาย แม้จะมีเสียงพูดคุยกันอยู่ก็เถอะ แต่คุยอะไรก็ไม่รู้ที่ผมไม่รู้เรื่องด้วย ทำงานถึงไหนแล้ววะ ยังไม่เริ่มเลย พูดถึงงานแล้วก็ถอนหายใจ ยังไม่รู้เลยว่าจะออกแบบออกมายังไง ค่อยๆคิดไปแล้วกัน มีอะไรให้ช่วยก็บอก หืม จริงเปล่า ผมกดล็อกโทรศัพท์ยัดใส่กระเป๋าไว้ตามเดิม ล่นแขนเสื้อแจ็คเก็ตเบสบอลขึ้นมาถึงข้อศอก โน้มตัวไปค้ำศอกกับโต๊ะ มองหน้าพี่เหนือ พี่มันพยักหน้าเป็นคำตอบ เปลืองฟ้า เสียงพี่ชิคเรียก ผมยังไม่ได้ถามว่ามีอะไรโทรศัพท์ก็สั่นครืด ข้อความจากพี่ชิค ดูคนเดียวนะ ผมมองงงๆแต่ก็ทำตามที่พี่มันบอก ชิค รูปภาพตอนที่เพลิงฟ้าคุยกับทิศเหนือ และมีสายตาคมกริบของเจ้าชีวันมองอยู่ คือละ ผมพูดออกมาเผลอๆปากยิ้มอย่างห้ามไม่อยู่ พลางกดเซฟรูปไปด้วย คลืด คลืด ชิค มันหึง ครุย มันหวง ผมอ่านข้อความของพี่คุยกับพี่ชิค แล้วเบิกตากว้าง พอเงยหน้ามองพี่มันสองคนพยักหน้ายิ้มยิ้ม แก้มผมร้อนเผาแล้วมันคงแดงแน่ๆ คนสนิทพูดขนาดนี้ก็คงจริงแหละนะ ให้ตายเถอะ เขินชะมัด ผมยิ้มกว้างยิ่งกว่าเดิม จนเขี้ยวโผล่และตาหยีเป็นสระอิ ยกนิ้วโป้งให้พี่คุยกับพี่ชิคทำดีมากครับ เป็นบ้าอะไร เปล่า ผมส่ายหน้าให้ไอ้เจ้าแต่ยังหุบยิ้มไม่ได้ มันมองอย่างไม่เชื่อแล้วหันไปหาเพื่อนมัน พี่คุยกับพี่ชิคสั่นหัว แปะมือไฮไฟว์อย่างรู้กัน ผมเลยอยากจะเข้าไปร่วมวงด้วย เรื่องที่ผมบ้าถูกลืมไปเมื่ออาหารมาเสิร์ฟ ข้าวหมูทอดราดแกงกะหรี่ส่งกลิ่นหอมฉุย ชวนให้กระเพาะส่งเสียงร้อง ไม่รอช้า ผมก็จ้วงเข้าปากคำโต อร่อย แกงกะหรี่ที่ไม่เผ็ดมาก พอที่จะทำให้ผมสะอึก และความเข้มข้นของมันเอาชนะใจผมได้ หมูทอดเหลืองกรอบชิ้นใหญ่ นี่โอเค โหย เพลิงฟ้า ทำไมไม่ถ่ายรูปก่อนล่ะ ผมคาบช้อนค้างมองหน้าคนพูด พี่แยม ที่เพิ่งรู้ชื่อไม่นาน เพื่อนพี่แป้งทำหน้าไม่พอใจนิดหน่อย คือ what the คนหิว สั่งข้าวมากิน ไม่ได้สั่งมาถ่ายรูป เข้าใจตรงกันนะ กินไป เจ้าตบคางผมเบาๆ ผมเลยงับหมูทอด ไม่สนใจสามสาวที่มัวแต่ถ่ายรูป พี่ขลุ่ยถึงกับทำหน้าหน่าย กินมะ ผมยื่นช้อนที่มีทั้งข้าวทั้งหมูทอดและแกงกะหรี่ไปทางไอ้เจ้า พี่ท่านก็อ้าปากงับไม่มีปฏิเสธ ไม่กินหน่อยเหรอวะ พี่เหนือคีบแซลมอนชิ้นหนาสีส้มมาตรงหน้า ผมเบ้หน้าแล้วหันหนีทันที ผมไม่ชอบ ไม่ชอบปลา ยิ่งปลาดิบด้วยยิ่งไม่ชอบไปใหญ่ บนโต๊ะนี้ส่วนใหญ่ก็มีแต่ปลาดิบ แค่เห็นภาพตัวอย่างในเมนูก็ขมคอแล้ว พอมาเจอจังๆอย่างนี้ก็ถึงกับผะอืดผะอม ผมจะบอกความลับให้ ผมมีความหลังกับปลาครับ ตอนเด็กๆ โดยความที่เป็นเด็กซน พอเล่นเหนื่อยก็หิวใช่ไหม นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ กลับบ้านบอกแม่ว่าหิวข้าว มีปลาทอดหอมฉุยสีเหลืองอยู่ ผมก็ซัดไปเลย คำแรกไม่เป็นอะไร อร่อยดี พอคำสองเท่านั้นแหละ ก้างปลาใหญ่ๆติดคอกลืนแล้วเจ็บ ร้องไห้งอแง จากนั้นมาก็ไม่กินปลาอีกเลย มาใจกล้ากินปลาอีกครั้งตอนประมาณ3 ปีให้หลัง โดนเพื่อนท้าให้กิน แล้วเพื่อนมันก็รู้อยู่แล้วว่าผมไม่ชอบกินปลา จัดไปสิ เพิงฟ้าท้าได้ที่ไหน ชูชิปลาดิบชิ้นใหญ่เข้าปาก ไม่ถึง3 วินาทีก็พุ่งกลับคางเดิม เนื้อปลาหยึงๆคาวๆยังติดปากไป3 วัน จากนั้นก็ปฏิญาณกับตัวเองว่าจะไม่กินปลาอีก ใครท้าก็จะไม่กิน ฝังใจมาจนวันนี้ เรื่องนี้คนที่สนิทกับผมจะรู้ และถ้ามีผมอยู่ด้วยโต๊ะอาหาร มื้อนั้นต้องไม่มีปลา แต่วันนี้มันคือความผิดพลาดของผมเอง พลาดมาก อร่อยนะเว้ย ไอพี่เหนือยังเล่นไม่เลิก ผมส่ายหน้าปฏิเสธและเบี่ยงหน้าหนีจนไปซุกกับหลังไอ้เจ้าแล้ว ปลาดิบของร้านหรูแบบนี้เขาไม่ให้คาวหรอกครับ แต่ก็อย่างว่าอคติของผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ผมได้กลิ่นเหม็นคาวมาจากมันน่ะ มากินข้าวดีๆ ผมโขกหน้าผากกับสะบักของมันแล้วยกหัวออกมา พี่เหนือมองผมด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก แต่ผมเลือกที่จะไม่สนใจแล้วกินข้าวหมูทอดต่อ ไม่ลองหน่อยหรือวะ ผมสั่นหน้ารัวๆให้กับพี่ชิค พี่มันคีบชิ้นปลาเข้าปากพร้อมกับทำหน้ายั่ว โทษทีว่าพี่ยั่วไม่ขึ้น พี่ไม่ลองกินแครอทนั่นน่ะ ผมเอาช้อนชี้ชี้ไปที่แครอทที่ใช้แต่งจาน พี่ชิคมันเกลียดแครอทยิ่งกว่าโดนอาจารย์ให้เอฟซะอีก เฮ้ย อย่าเล่นของสูงสิวะ นึกว่าจะแน่ไฟพี่คุยเหยียดยิ้มเยาะ แต่อย่าคิดว่าพี่ชิคจะฮึดสู้เลยนะ ก็เหมือนผมอะต่อให้โดนหยามก็ไม่สนหรอก ให้บังคับให้กินของที่ไม่ชอบใครมันจะไปกินวะ ถามหน่อย แซลมอนโรลที่นี่อร่อยมากเลยนะ เจ้าลองสิ นี่ก็อีกดูแล take care ดีเหลือเกิน บอกตรงๆแบบคนแมนๆเลยว่าหมั่นไส้มาก พี่แป้งคีบแซลมอนโรลชิ้นใหญ่ใส่จานให้กับไอ้เจ้า พร้อมกับรอยยิ้มพิมพ์ใจส่งท้าย เฮ้อยอมใจ ขอบคุณครับ นี่ก็สุภาพบุรุษไหม บอกเสียงนุ่มไม่พอยังส่งยิ้มให้อีก พี่แป้งหน้าแดงก่ำถ้ามุดลงโต๊ะได้คงมุดไปแล้วโว้ย หมั่นไส้โว้ย พอยัดข้าวหมูทอดจนหมด ก่อนจะนั่งย่อยสักพัก แล้วจ้วงทาโกยากิต่อ ลูกกลมๆใหญ่ๆไส้เยอะๆนี่มันฟินจริงๆ อันนี้ไม่มีปลาลองดิ อร่อย พี่ชิคคีบอะไรสักอย่างที่ห่อด้วยสาหร่ายมาให้ ผมหรี่ตามองอย่างไม่ไว้ใจ แต่ก็ยอมยื่นหน้าไปอ้าปากรับ มันก็ อร่อยดีนะ เป็นไง ก็ดีพี่ พี่ชิคมองบน ผมเลยหัวเราะออกมา เป็นอันรู้กันว่ามันโอเค ไม่กินปลาหรอ พี่เหนือพูด ข้าว ผมตอบและเอาส้อมจิ้มทาโกะมาแทะ อย่าถามว่าทำไมไม่ใช้ตะเกียบ มันเป็นเพราะว่า ลอง นั่นไง กูอุตส่าห์เลี่ยง ยังจะยัดเยียดมาให้อีก ผมมองตะเกียบคู่ใหม่ในมือเจ้าชีวัน ด้วยใบหน้าที่จะร้องไห้เต็มที เอาละ ผมจะบอกความลับอีกอย่างของผมให้รู้ก็ได้ ตรงๆ สไตล์คนแมนเลยนะ เพลิงฟ้าใช้ตะเกียบไม่เป็นฮะ ไม่ลองจะใช้เป็นสักทีไหม เพลิงฟ้าใช้ตะเกียบไม่เป็นหรอ พี่แป้งถามผมหน้ามุ่ยทันที ถามจี้จุดเหลือเกิน ผมกลั้นใจรับตะเกียบจากไอ้เจ้ามา แค่ตะเกียบไม้ธรรมดากูก็จะร้องไห้อยู่ละ นี่เสือกเป็นตะเกียบอลูมิเนียมอีกดีงามมาก กำตะเกียบในมือด้วยความหมายมาดจะพิชิตให้ได้ ขยับมือเปลี่ยนท่าตามที่เจ้าชีวันได้พูดสอน สอนตอนอยู่กันสองคนได้ปะล่ะ แม่งกูอายบ้างเหอะ ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้วะ ตะเกียบเจ้าปัญหาข้างหนึ่งในมือลื่นไถลจากซอกนิ้วกระทบจานเซรามิกดังเคร่ง ผมถอนหายใจออกมาอย่างเซ็งๆ รอบที่ร้อยแล้วมั้งเนี่ย ยากอะยาก แต่มีสายตาทั้งเจ็ดคู่มองอยู่ไอ้ครั้นจะยอมแพ้และวางตะเกียบทิ้งไป มันก็ยังไงอยู่ มีคนรอสมน้ำหน้าด้วยสิ เรื่องอะไรจะยอมละวะ ผมพยายามจับตะเกียบให้ออกมาให้ได้แบบคนอื่น และในที่สุดก็เคร่ง สุดจะบรรยายวะไม่เล่นแล้วจะกลับบ้าน ผมโวยวายออกมาอย่างงองแง ยากกว่าอ่อยไอ้เจ้าก็ตะเกียบนี่แหละ บางคนอาจจะมองว่าแค่ใช้ตะเกียบก็ใช้ไม่เป็น เฮ้อเฮ้อแต่สำหรับผมมันไม่ใช่แค่ว่ะ ความถนัดของคนเราไม่เหมือนกันนะเว้ย เห็นสายตาพี่แป้งแล้วอยากจะเอาตะเกียบจิ้มจริงๆ เห็นข้าวปั้นชิ้นนั้นไม่ดื้อ เจ้าชีวันชี้ไปที่ข้าวปั้นอะไรสักอย่างในจาน ผมพยักหน้าหงึกๆตามคำพูดของอีกฝ่าย คีบมันใส่จานกูให้ได้ ถ้ามึงทำได้ กูจะให้อะไรก็ได้ที่มึงขอหนึ่งอย่าง yes ของรางวัลช่างล่อใจ แต่นึกตามบทความจริง ความเป็นไปได้ มันแทบไม่มี ขออะไรก็ได้เหรอ ใช่ แค่เอาข้าวปั้นนั้นมาใส่จานมึงใช่ไหมะ อือหือ ต้องใช้ตะเกียบนะ มันยิ้มตบท้ายไอ้เวรนี่ดันรู้ทันแผนผม ไม่สนุกเลยว่าจะใช้กลโกงเอาส้อมจิ้มมาสักหน่อย ไอ้เจ้าไม่ยอมแบบนี้บ่อยนะเว้ย พี่คุยพูด ขออะไรก็ได้เลยนะ ขอเป็นแฟนเลยก็ยังได้เอา พี่ชิกบอก ไอ้พวกนี้ก็เสี้ยมจังเลย ผมใช้ลิ้นดุนกระพุ้งแก้มอย่างใช้ความคิดก่อนจะ ตกลง พูดแล้วห้ามคืนคำ กูมีพยาน พวกพี่เป็นพยานให้ผมนะ พี่มันตกปากรับคำ แถมยังพนันกันอีกว่า ผมจะทำได้หรือเปล่า ของเดิมพันไม่ใช่อะไร คนที่ทายผิดต้องจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ก็แค่นั้น คำนวณคร่าวๆจากสายตาก็หลายพันอยู่นาทำได้ มีพี่ชิก พี่ครุย ทำไม่ได้ มีไอ้เจ้า พี่เหนือ พี่แป้ง และพวกพ้อง โคตรมีกำลังใจเลย ฮึบ ตุบ ผมขมวดคิ้วมองข้าวปั้นที่หล่นตุบจากการควบคุมอย่างเหนื่อยจิต พยายามสู้รบกับตะเกียบในมือและข้าวปั้นห่อสาหร่ายตรงหน้าอีกครั้ง ผมตบตีกับมันอยู่ร่วม10 นาทีได้แล้วครับ แต่มันไม่ได้สักที เล่นตัวเหมือนไอ้เจ้าเลย คนอื่นๆก็นั่งกินไปชมการละเล่นของผมไปด้วยบันเทิงมากไหม ง่ำอ้าปากงับทาโกยากิที่พี่รหัสสุดหล่อป้อนให้ถึงปาก ไม่รู้ว่ากลัวน้องจะหิวหรือต้องการทำลายสมาธิกันแน่ ผมไม่ได้สนใจอะไรนอกจากหน้านิ้วคิ้วขมวดหมกมุ่นกับตะเกียบอลูมิเนียมธรรมดาที่มีฤทธิ์ร้ายกาจสำหรับผม ถ้าใช้ตะเกียบคีบข้าวปั้นมาใส่จานให้ไอ้เจ้าได้ ขออะไรก็ได้อย่างหนึ่ง ถ้าใช้ตะเกียบคีบข้าวปั้น ใช้ตะเกียบคีบข้าวปั้น ใช้ตะเกียบ ผมว่าผมมีวิธีแล้วล่ะ <laughs> ทิฮิผมจับตะเกียบด้วยมือข้างละหนึ่งข้างก่อนจะยื่นไปเขี่ยข้าวปั้นให้ตั้งชัน แล้วจากนั้นผมก็ใช้มือข้างเดียวกำรวบตรงกลางของตะเกียบเข้าด้วยกัน และออกแรงให้มันหนีบข้าวปั้นได้ก่อนจะยกขึ้นมา แล้วผมก็เคลื่อนทับโดยช้าๆ ประคองไม่ให้ข้าวปั้นหลุดออกไป และปล่อยตุบใส่จานเป้าหมาย Mission Complete เจ้าชีวันหน้าเหวอไปในขณะที่พี่ชิกกับพี่คุยตบเข่าฉากหัวเราะสะใจ ผมยิ้มหวานส่งไปให้คนที่เป็นคนคิดเรื่องนี้ขึ้นมา เป็นไงล่ะ รู้จักเพิงฟ้าน้อยไปแล้ว โกงนี่ ผมหุบยิ้มฉับ ขมวดคิ้วมองพี่แป้ง โกงอะไรครับ ผมก็ทำตามที่พี่เจ้าบอกทุกอย่างนี่ ต้องคีบนี่ แล้วผมไม่คีบตรงไหนล่ะ เจ้าบอกให้ใช้ตะเกียบคีบ พี่เห็นผมใช้ส้อมจิ้มมันมาหรือไง หรือเห็นไอ้นี่เป็นไม้จิ้มฟันครับ ผมเขย่าตะเกียบในมือและโยนมันลงอย่างไม่สบอารมณ์ ใครเขาใช้ตะเกียบแบบนั้นกัน ฮะ เรื่องของหงปะล่ะ ธุระของพี่หรือไง นี่ เงียบนะ ไอ้เจ้าห้ามทับ ผมมองพี่แป้งด้วยห่างตา แล้วเสมองไปทางอื่น เจ้าอย่าดุน้องเลยนะ เฮ้อ ผมเบ้ปากทันที เจ้ายื่นมือมาบีบไหล่ เหมือนจะให้สงบ ผมฮึดฮัดขัดใจ ยิ่งเห็นสามสาวมหาภัยส่งยิ้มเยาะมาให้ ก็ยิ่งหงุดหงิดไปใหญ่ เจ้าอย่าดุน้องเลยนะ ถุยเถอะครับ มันก็ห้ามทั้งสองคนป่ะ เข้าข้างตัวเองไปหน่อยไหม ว่ามันว่าผมคนเดียว ถ้าไม่เห็นว่าเป็นผู้หญิงพ่อจะเอาซุปมิโซะสาดหน้าให้ แหวะ ดื้อ โมฆะไหมล่ะ แคนเซิลไปเลย ผ่านครับ แบบนี้แถวบ้านผมเรียกว่าผ่าน ปากดี ไอ้เจ้าบีบปากผมก่อนจะวาดแขนหนักๆเข้าล็อกคอแล้วกดให้ซุกกับหน้าท้องของมัน ทำไมต้องไปบ้ากับคำพูดคนอื่น ฟังกูนี่ เงียบกริบกันทั้งโต๊ะ หว่าเว้ย คนอื่นที่ว่านี่พี่แป้งใช่ไหมไมเจ อยากจะโผล่หัวไปดูหน้าคนอื่นเหลือเกิน ถ้าไม่ติดว่าหัวยังแนบชิดติดกับพุงไอ้เจ้า ผมนิ่ง หยุดทุกอย่างการเคลื่อนไหว แล้วยิ้มเป็นบ้าอยู่คนเดียว พอเห็นผมสงบแขนหนักๆแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อก็คลายออก เลิกบ้าแล้วใช่ไหม ผมยักหน้าหงึกงึกเงยหน้าขึ้นมา จัดเผ้าจัดผมให้เรียบร้อย หัวฟูเลยแม่ง ผมเหล่ตามองพี่แป้งนิดหน่อย พอเห็นหน้าสวยบูดบึ้งและดวงตาที่ถูกแต่งด้วยอายแชโดว์เหมือนหางนกยุงจิกมอง ผมเลยมองตอบตรงๆ และยกยิ้มมุมปากเป็นเชิงขอโทษเบาๆ จบรอที่ 8 ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และติดตามชมตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ